สวัสดีครับวันนี้พาท่านผู้ชมมาต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่ฟาร์มของพวกเรา ARE FARM อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ แบรนด์ ARE เป็นวัวพันธุกรรมดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ชม นะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 เวลาประมาณ 6 โมงเช้า นะครับ ได้ออกลูกเพศผู้ พ่อเป็นพ่อ KF31 นะครับ แม่แบรนด์ PC ครับในภาพที่เห็นนะครับ PC 2/1 ครับ เป็นแบรนด์ดัง สีแดงครับแม่แดงผสมพ่อแดง พ่อ KF31 นะครับลูกออกมาดังภาพที่เห็นนะครับ สีแดงเม็ดมะขาม เป็นเพศผู้นะครับ วันนี้นำภาพบรรยากาศสมาชิกใหม่มาฝากท่านผู้ชมนะครับนี่ครับโฉมหน้า หล่อเหลาเอาการทีเดียว แต่ เจ้าหนุ่มน้อยตัวนี้เนี่ยครับ แม่เขามีอายุมากแล้วนะครับแม่เขานี่อายุ 14 ปีนะครับ14 ปีซึ่งเป็นแม่ที่อายุมาก ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้ว วัวก็ประมาณสัก 18-20 ปีเนี่ย ก็ถือว่า อายุพอสมควร ทีนี้ก็อายุ 14 ปีนะครับ วันนี้เราก็ประสบปัญหา ปกตินะครับแต่ก็ทีมงานก็แก้ปัญหาแล้วนะครับนี่ครับ ก็คือวัวแม่แก่นมก็ออกยากนะฮะ ทีมงานก็เลยต้องไปปั๊ม กับแม่วัวอีกคอก ที่ฟาร์มด้วยกันนะครับพอดีออกลูกเมื่อวานนี้ ก็เนี่ยนะลูกเขาตัวสีขาวเมื่อวานนี้ ก็เลยได้พึ่งพานมกันถ้าสังเกตดูนมเนี่ยเต้านมใหญ่มาก ให้นมดีครับ นี่ก็เป็นลูกของ CY 161 เป็นสายสีเทา ก็อาศัยนมจากแม่ตัวนี้แหละครับไปป้อนนม ของลูก KF31 นะครับน้ำนมออกดี เต้านมใหญ่เนี่ยเอา ก็ขอบคุณเสียเที่ยงนะครับ วันนี้มาช่วยบีบปั๊มหยอกเล่นกับลูกวัว ก็ฝึกให้เขาดูดนี่ก็เพิ่งออกเป็นพี่1 วันออกเมื่อวานนี้ ก็ยังดูดนมเองหาเต้านมเองยังลำบากอยู่นะครับ
ลองดูนมเต้าใหญ่เขา
ก็พยายามสร้างความคุ้นเคยนะก็ปั๊มนมนะครับเพื่อที่จะไปป้อน เจ้าลูก KF ที่แม่มีอายุมากแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศป้อนหน่อยมาแล้วครับ
ดูเด้อ
นมเหลืองสำคัญนะครับนมเหลืองอย่างที่เคยนำเรียนท่านผู้ชมก่อนหน้านี้ นมเหลืองเป็นนมแรกของแม่เขาเนี่ย ลูกเนี่ยจะต้องได้รับ นม จากเต้านะครับนี่ครับดูดีมากเลย เสียงจบจบจบเลยครับ ดูดีมากมากเลย ดูดหมด ไม่เอ่ย โอ้ดูดดีครับไม่มีเหลือครับไม่มีเหลือครับอย่างนี้ครับ ครับเรียบร้อยหมดเกลี้ยงครับ พอดีแม่เขาอายุมาก การให้นมก็มีปริมาณน้อย ทีมงานก็จังหวะดีนะครับ มีแม่โคที่ให้ลูกเมื่อวานนี้นะครับเป็นรุ่นพี่ อยู่1วัน ก็ได้พึ่งพานม แม่อีกตัวหนึ่งครับก็ทำให้ ทีมงานสบายใจครับตัวนี้ แข็งแรงแน่นอนแต่ตอนนี้ ยังไม่ลุกเดินนะครับเพราะว่าขาดนมเนี่ยอึ๊บชึบโอหัวทิ่มเลยครับ ก็ยังไม่ถึงวันนะครับก็เป็นธรรมดานะครับเพราะว่าที่ฟาร์มเราก็มีประสบการณ์ เรียบร้อยครับพอได้รับนมแล้วก็ เริ่มตั้งไข่ละ ก็ยืน ได้แต่การเดินการทรงตัวก็ตามภาษาเด็กน้อย ตัวเล็กๆหนุ่มน้อยก็ยัง ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ก็คงต้องฟูมฟักดูแลเขาสักระยะครับเพราะว่า ต้องป้อนนมแบบนี้ไปเรื่อยๆนอกจากนมแม่เขาแล้วก็ต้องเสริมนมจากแม่ตัวอื่นด้วย นะครับด้วยอายุของแม่เขา นะครับ เป็นพันธุกรรมดีนะครับนี่ครับดูครับสีเม็ดสี เม็ดสี สีแดงเม็ดมะขามนะครับมีเพศผู้ ก็ว่าที่พ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับก็นำภาพ
แล้วคนนี้ก็ดูวิ่งมา
มาให้ท่านผู้ชมชมนะครับมาดูนมแม่เขานะครับเนี่ยฮะ ด้วยอายุของเขานมก็ จะ ไม่ได้เต่งตึงอะไรมากนักนะครับให้นมน้อย
เพราะมันห่วงลูกมันใช่อยู่ห่วงลูกแต่
ช่วงแรกนี่ต้องได้รับนมเหลืองอย่างเดียวเลยนะครับ หลายคนก็ไปซื้อนมผงมาทันทีทันใดนี่ไม่ได้เลยนะครับ วัวจะเกิดการท้องอืดแล้วก็ อาจถึงชีวิตได้นะครับดังนั้นนมเหลืองนี่เป็น นม ที่ดีที่สุด มีสารอาหารครบ มีภูมิคุ้มกันครบ นะครับวัวที่คอกนี่ก็จะให้นมเหลืองทุกตัวนะช่วงอาทิตย์2อาทิตย์แรกนะครับ ตอนนี้แข็งแรงแล้วครับน่ารักมาก นี่ก็หนุ่มหล่อนะครับ ก็ขอบคุณทีมงานที่มาดูแลด้วยนะครับเสี่ยเที่ยงเสียตุ้ยเสียจิระนะครับ ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
เลือดร้อยแห่งประเทศไทย